ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ว่าไงจ๊ะ โอ้โห ฝั่งนี้น่ารักมาก วันนี้น่ารักกันทุกคนเลยนะครับ โอ้โห มี 360 องศาเลย อุ้ยขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย น่ารักมาก น่ารักมาก โอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับผม เพลงที่จบไปถือว่าเป็นออเดอร์ไปก่อนนะครับ ผมเป็นน้ำจิ้มนะครับ เพลงต่อไปนี้เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแนวเป็นสตริงบ้าง เป็นเพลงของพี่เบิร์ดบ้างนะครับ แต่เชื่อว่าทุกคนต้องเคยฟังแหละ เพลงนี้นะครับ ร้องได้ช่วยกันร้องตามไหมจ๊ะ มาจ้ะ จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โอ้ เจ็บมานานจะเคยรักใคร เจ็บมากจากไปฉันก็กลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โอ้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งจะเธอดู กะโลกคงแก่เซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much like now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมจึงยาก ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยน รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย I don't you so ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eye ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห น่ารักกันทุกคนเลยอะ ใช่ เมื่อฉันเจอสิ่งที่ฉันกลัว เบื่อมากกับใจที่เป็นกลัว ทุกสิ่งโทรมๆก็ดูสวยแม้เมฆมองมัว โอ้ เมื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งจะเธอดู กะโลกคงแป๊บเดียวใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much really much like now ไม่รู้ว่าเจอเธอ ทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหม ให้ฉันเปลี่ยน รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so ฉันกันไป I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา สุดท้ายพร้อมกัน Loving you too much so much I'm very much like now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันเปลี่ยว รักเธอมากเกินมากไป มากมากมาย But don't you so ฉันกันไป I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย ขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับเพลงแนวนี้ ฮะ อะไรนะฮะ ขอบคุณครับว่าไงจ๊ะ ยายชอบลูก เว้ยขอบคุณครับคุณยายชอบผมก็ดีใจแล้วครับ ดีใจแล้วนะครับ